สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทศินีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าวันพระนะคะ ตั้งใจถือศีลแปดแต่ว่าอยู่ร่วมกันกับครอบครัวนะคะ แล้วก็เอ่อก็ต่างก็คือสำรวมยากนะคะ แล้วครอบครัวก็ต้องมีกิจกรรมเหมือนกับสันทนาการอะไรอย่างเงี้ย มีลูกมีอะไรนะคะ ก็ต้องดูหนังดูอะไร เราจะทำยังไงดีนะคะ รู้สึกไม่ได้ปฏิบัติ คือจริงๆเนี่ยก็เราก็ต้องปรับประยุกต์เอานะคะ วันเสาร์อาทิตย์อาจจะสมมติว่าวันพระที่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเป็นวันที่ตรงกับวันหยุดของลูกของสามีของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาต้องการรวมตัวกัน เราก็ต้องปรับนะคะ เปลี่ยนโยกวันพระไปเป็นวันอื่น <laughs> หน่อยนะคะ นะคะ เราก็ต้องวางใจเอานะคะ คือการทำหน้าที่ในแต่ละบทบาทนะคะ หน้าที่แม่ หน้าที่ภรรยา หน้าที่อะไรอย่างเงี้ย มันก็สำคัญเหมือนกันนะคะ มันเป็นธรรมะในการครองเรือน คือเราจะเอาแต่ตัวเราอย่างเดียวเนี่ย เราก็ต้องไปวัด เราก็ต้องไปบวชนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อเราอยู่เหมือนกับครึ่งๆ ครึ่งๆกลางๆนะคะ ก็ ก็เอาเป็นยืนพื้นคือศีลห้าก็แล้วกันนะคะ วันพระไหนที่สะดวกก็ค่อยทำนะคะ เราก็ต้องไม่ขัดกับคนอื่นด้วยนะคะ อ่า ก็ปรับประยุกต์เอา แล้วก็วางใจเอา การดูหนังอะไรมันก็ไม่ได้ทำบาปอะไรนะคะ โอเค มันไหล มันหลงอะไรบ้าง เราก็ลองตั้งสติในการดูหนังดูนะคะ เป็นระยะระยะมีความสั่นสะเทือนในอารมณ์มากน้อยแค่ไหน อ่ะ เราก็ดูจิตไปพลางๆก็ได้นะคะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะดูจิตมันเป็นงานภายใน นะคะ ดังนั้นเราก็ต้อง เอ่อ ทำอะไรก็อย่าเครียด อย่าทุกข์ ไม่เบียดเบียนตน และไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็ปรับหน้าที่ให้สมควรน่ะนะคะ ปรับจิตให้สมควรแก่การงาน การนี้ก็คือถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นพี่มินก็ขอฝากสำหรับเรื่องนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หลายๆท่านก็มีจิตใจมุ่งมั่นนะคะ อยากจะทำทุกอย่างนั่นแหละที่มันเป็นบารมีนะคะ อยากเป็นพระโสดาบันกันแย่แล้ว เพราะเบื่อเหนื่อย <laughs> เหนื่อยไม่อยากมาเกิดอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย มันเป็นความหงุดหงิดรำคาญใจกับ อ่า ชีวิตที่มันต้องทุกข์ที่มันต้องเจออย่างนั้นอย่างนี้มันเหนื่อยไปหมดอะไรเงี้ย ก็อยากจะเร่งมือเร่งเครื่องให้เป็นพระโสดาบันเร็วๆ มันก็ไม่ได้เร็วตามอย่างใจเราได้ เราต้องไม่เอาการอยากบรรลุธรรมมาเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเครียดอะนะคะ มันเครียดเรื่องอื่นอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้มันก็ไม่ใช่ว่าทำให้เราขี้เกียจไม่ปฏิบัติธรรมเลย แต่เราต้องปรับการปฏิบัติธรรมให้มันเหมาะสมนะคะ ให้มันเข้ากับสิ่งที่ อ่า เราต้องเผชิญอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นศิลปะ มันเป็นศิลปะนะ มันเป็นศิลปะ คือถ้าเกิดเราเข้าคอร์สไปปฏิบัติที่วัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันมีรูปแบบที่วางแนวทางไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่เราจะต้องมาอาศัยการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันเนี่ย มันต้องมีการสังเกตและใช้ปัญญามากพอสมควรนะคะ ใช้โยนิโสมนสิการคือความแยบคาย แล้วก็ธรรมวิจยะคือการคัดเฟ้น คัด คัดเฟ้นธรรมะที่เหมาะสมในแต่ละหน้างานนะคะ เพื่อให้สติได้ขับเคลื่อนไปนะคะ ปัจจุบันขณะมันสั้นนิดเดียวนะคะ จะยึดติดกับ กับรูปแบบการปฏิบัติซะมากซะจนเหมือนกับว่าทำให้เรา เอ่ ปฏิบัติไม่ได้แถมยังทุกข์อีกต่างหากอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ถูกเรื่องนะคะดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติที่เป็นฆราวาสแล้วก็ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันทุกๆท่านนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพี่มินได้ผลิตธรรมะเอ่อได้เป็นกำลังใจพี่มินได้ผลิตคลิปแบ่งปันธรรมะดีๆแบบนี้อีกต่ออีกไปนานๆนะคะแล้วก็มาร่วมบุญสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ กับเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชรที่มาเมตตาสื่อสารสอนธรรมะผ่านพี่มิ้นกันนะคะท่านก็มีดำริชอบนะคะดำริที่ดีในการที่จะ สร้างรูปลักษณ์ของพระองค์ท่านเองไว้เพื่อ รวมพลังงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นบารมีของตัวท่านเองแล้วก็พลังงานบารมีของสายยานสัมมาทิฏฐิเทพนะคะเพื่อ ช่วยเหลือลูกลูกหลานในยุคภัยพิบัติในยุคเข็ญนี้นะคะช่วยเหลือกันในรูปแบบพลังงานประดิษฐานไว้ที่วัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีก็สามารถมาร่วมบุญใหญ่นี้กัน ได้นะคะตอนนี้เนี่ยเป็นการสร้างลำองค์ของพระยานบารมีทั้งเก้านะคะฝั่งละเก้ารวมกันเป็นสิบแปดเทวดานะคะซึ่งเพิ่งออกมาจากการบำเพ็ญกว่า สองพันห้าร้อย ปีนะคะบารมีและอาวุโสสูงมากอิทธิฤทธิ์มาก <coughs> นะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรูปลักษณ์แทนท่านๆกันนะคะในการสร้างพญานาคนี่พูดจากประสบการณ์นะมันไม่ใช่ความเชื่อนะ เพ <laughs> ราะว่าเราสร้างอยู่นะคะเราสร้างอยู่แล้วเรารู้เลยว่ามันไม่มีอดอะนะคะการสร้างรูปลักษณ์พญานาคนี้เป็นสิ่งที่งอกเงยงอกงามนะยิ่งสร้างยิ่งรวยนะไม่มีวันอับจนนะคะก็มาร่วมสร้างบุญนี้ด้วยกันนะคะติดตามข่าวสารบุญได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้เลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ